วางแผนเกษียณอย่างไรให้มีเงินใช้ไปตลอดชาติ ชาตินี้นะคะ ไม่ใช่ชาติหน้าค่ะ เคยคิดกันไหมว่าหลังเกษียณแล้วเราอยากใช้ชีวิตแบบไหน แล้วถ้าไม่ได้ทำงานเราจะเอาเงินจากที่ไหนใช้ แล้วก็ ตอนนี้เรามีเงินเก็บกันอยู่เท่าไหร่มันเพียงพอไหมหลังเกษียณ คือบางคนนะคะ ไม่มีเงินเก็บนะ มีแบบใช้แค่เดือนชนเดือนเองอะแล้วจะพบมากนะในกลุ่มพวกพนักงานออฟฟิศอะค่ะ แต่ก็เข้าใจนะ เพราะว่ามันก็ต้องมีเรื่องแบบสังสรรค์เรื่องใช้จ่ายอะไรมาเนาะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราสามารถเริ่มวางแผนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย แพรเมียแนะนำ 4 สเต็ป ง่ายๆในการวางแผนคือ 1 ลองดูเลยค่ะว่าหลังเกษียณอยากมีเงินใช้เท่าไหร่อะอย่างเช่น สมมุติเราอยากมีเงินใช้ 20,000 ใช่ไหมคะหลังเกษียณ เราแพรแนะนำคำนวณไปเพิ่มอีก 3% ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะค่าครองชีพมันขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอยังเห็นง่ายๆเลยก็คือหมูค่ะ เมื่อปีที่แล้วแค่200กว่าบาท ปีนี้มา300เห็นไหม คือมันขึ้นไง แล้วมันขึ้นแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแนะนำต้องบวกเพิ่มไป 3 ที่อยู่อาศัยต้องมองหาที่อยู่อาศัยระยะยาวแล้ว บางคนชอบบ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเลือกดู แต่ที่สำคัญต้องเลือกที่มันสะดวกแล้วก็ปลอดภัย สะดวกไงสะดวกใกล้โรงพยาบาลไหมใกล้ตลาดไหมปลอดภัยไหมมีแบบ รอบบ้านที่เราอยู่แบบผู้คนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือ security ของรปภ.อะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องดูถึงแบบนั้นเลยเราต้องมองหาที่อยู่อาศัยระยะยาวแล้ว 4 สำคัญมาก อันนี้คือประกันสุขภาพ เพราะแน่นอนเราไม่อยากเก็บเงินมาเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลถูกไหม เราเก็บเงินมาเพื่อไว้ใช้จ่ายในยามเกษียณไง ถูกไหมคะ ดังนั้นเราควรทำประกันสุขภาพเอาไว้แบบใช้จ่ายเวลาเราป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเดี๋ยวนี้มันมีประกันแบบประกันมรดกประกันเงินออมอะไรเงี้ย ถ้าเราเก็บเงินไม่ได้เราก็ทำประกันกับเงินออมก็ได้ หรือถ้าเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันถ้าเราทำประกันมรดก คือเงินมันก็จะ ถูกส่งต่อไปให้ลูกหลานไง เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีความเป็นห่วงและมีความกังวลแล้วมันจะได้ความสบายใจด้วยอะถูกไหมคะ อันเนี้ยก็ถือว่าสำคัญมากการทำประกันน่ะมันก็จะตอบโจทย์หลายๆเรื่องแหละเพราะว่าเราทำไปเราก็มีได้เงินออมมันมีประกันเดี๋ยวนี้นะคือ ไม่ได้เขาเรียกว่าไงคะไม่มีเคลมไม่อะไรมันก็มีแบบจ่ายคืนให้เราด้วยมีทั้งแบบจ่ายจนครบสัญญาหรือจะจ่ายคืนทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อยู่ที่แบบเราเลือกเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าใครอยากวางแผนการเงินวางแผนการปลดเกษียณยังไงอ่ะปรึกษาเพจสนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ได้นะคะยินดีให้คำแนะนำนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ